ปลี่ยนตัวเองเป็นมนุษย์ยักษ์ท่องโลกด้วย เอ ไอ ง่ายๆ ที่สำคัญคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ก่อนจะไปดูกันผมฝากกดหัวใจกด save คลิปนี้เอาไว้ด้วยครับ ในตัวอย่างผมจะเตรียม prompt เอาไว้ให้หลากหลายรูปแบบมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ คุณสามารถมาคัดลอกเอาไปใช้งานได้เลย เริ่มต้นครับก่อนใช้งานเนี่ยคุณเข้าไปที่ Google ก่อนเลยครับ จากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า Google เอ ไอ Studio ครับ พอเข้า Google เอ ไอ Studio เสร็จปั๊บกดที่ Google เอ ไอ Studio เลย ตรงข้างๆซ้ายนะครับ มันจะมีคำว่า generate media ครับอ่าและกดคำว่า try nano banana ครับ จากนั้นให้เรากดรูปตรงนี้ครับ อัปโหลดเข้าไป อัปโหลดไฟล์ครับ และอัปโหลดรูปของเราเข้าไปนั่นเองครับ ในที่นี้ผมจะอัปโหลดรูปของตัวผมเองนะรูปหน้าตรงของผมเข้าไป จากนั้นให้คุณทำการคัดลอกคำสั่งหรือสิ่งที่เรียกว่า prompt ตรงนี้นะครับ จากคอมเมนต์นะ สมมติผมอยากได้ภาพเป็นตัวผมเองอยู่ที่ญี่ปุ่นซากุระ คัดลอกมาเลย วางลงไปครับ ภาพต้นแบบตัวใหญ่เหมือนมนุษย์ยักษ์นั่งยองๆ ข้างภูเขาไฟฟูจิ สวมแจ็คเก็ตสีเขียวขี้ม้า มือแตะยอดภูเขาไฟ ตรวจสอบอุณหภูมิดอกซากุระโปรยรอบตัว วางกับท้องฟ้า คือพูดง่ายๆ prompt เนี้ยถ้าผมอยากเปลี่ยนอยากใส่คำพูดอะไร อยากให้มันทำท่าทางอะไรนะครับ ผมแค่สั่งมันลงไปได้เลยนะ สมมุติผมอยากเปลี่ยนจากแจ็คเก็ตสีเขียว ให้กลายเป็นสีน้ำเงินอ่าผมก็เปลี่ยนเนี่ยให้เป็นกลายเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ เท่านี้ผมก็จะได้รูปตัวผมเองนะครับ นี่เป็นมนุษย์ยักษ์ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ถูกใจรู้สึกว่ามันยังไม่ดีมากพอนะครับ คุณก็สามารถ prompt สั่งมันเพิ่มได้ และนี่คือวิธีการสร้างเขาเรียกว่ามนุษย์ยักษ์ตัวใหญ่ผ่าน Google เอ ไอ Studio ด้วยโมเดล Google Banana ที่สำคัญคือใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และตอนนี้เองครับ ผมมีประกันภัยไซเบอร์สำหรับใครที่อยู่ดีๆเงินในบัญชีหายไปโดนดูดเงินต่างๆนะครับ คุณสามารถรับสิทธิ์นี้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เพียงคอมเมนต์คำว่า ที คิว เอ็ม มาครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณทาง Inbox นะ ไปกรอกแล้วก็รับฟรีได้เลย คอมเมนต์คำว่า ที คิว เอ็ม มาได้เลยครับ